This is how we do. This is how we do.
จะเอ๋
อุ้ยตกใจหมดไปไหนมาวะทำไมมาช้าจัง
ไอ้ยโทษทีว่ะพอดีแม่ชายไปซื้อของอ่ะ โอ้มาช้านิดเดียวเองอย่างงอนนะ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 
อืมไม่งอนละแต่คราวหน้าอย่ามาช้าอีกละ
จ้ะเออมุกเรามีเรื่องจะขออ่ะคืออาทิตย์หน้าว่างไหมไปติวคณิตให้เราหน่อยได้ปะ
ก็เราไปกับเพื่อนได้ปะ
ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
อืมงั้นก็ไปกับเพื่อนนะ
จ้ะ เออแล้ววันนี้ว่างไหม จะพาไปโลตัส
อืมก็ได้เดี๋ยวเราไปซื้อของด้วย
โอเค
ไปเราไปเถอะหมวยหมวยหมวยอยู่ไหมอ่ะ
เออ อยู่ เข้ามาดิ เฮ้ยมุกเป็นไงอ่ะมึงกับแฟนอ่ะ happy ดีไหมมึงได้กันหรือยังเนี่ย
บ้าได้กันหาอะไรกูยังไม่คิดถึงเรื่องนั้นเลย
ใช่เหรอมึงเชื่อกูเหอะเดี๋ยวแม่งก็ได้กัน
เฮ้ยมึงไม่มีหรอก
เออถ้ามึงมีอะไรกันนะเดี๋ยวกูแนะนำมวย
เฮ้ยมึงไม่ดีหรอกมั้ง
แม้อีดอกขนาดไม่ดีนะเนี่ย
เฮ้ยมึงเคยเรียนปะเพศศึกษา
ก็พวกกูเคยเรียนไงก็เลยเอามาให้มึงใช้เนี่ย
เฮ้ยมึงพูดอะไรกันเนี่ย มาปาไปหาอะไรกินดีกว่า
เออไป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 
ปะปะปะกูก็ยังไม่อิ่มเหมือนกัน
อืมไป
อุ้ยเขาไม่สังเกตดี ฮัลโหลว่าไงมึง
ฟางอาทิตย์หน้าว่างปะพาไปบ้านก่อนหน่อยดิ
ฮะไปบ้านผู้ชายพ่อแม่ไม่ว่าเหรอ
อุ้ยพ่อแม่ไม่อยู่อ่ะไปต่างจังหวัด
หรอทำไมไม่อยู่ด้วยกันสองต่อสองเลยล่ะ
อืมก็อยากไปอยู่นะแต่ว่ามันยังไงไม่รู้อ่ะ
เออเออก็ได้เดี๋ยวเจอกัน
อืมโอเคจ้ะจ้ะ
Keep moving like a bullet train.
เฮ้ยมึงดูนี่ดิมีคนทำแท้งอีกแล้วว่ะ
ไหนขอดูหน่อย เออมึงน่ากลัวว่ะ
เออกูก็ว่างั้นแหละมึงเหมือนกันนะเวลามีอะไรกับแฟนอะ ป้องกันบ้างเผื่อมันพลาดมาแล้วจะลำบาก
อืม เออคณิตอะครูให้การบ้านหน้าไหนนะ
ก็กจุดสองอ่ะ
เออมึงกูไม่ค่อยเก่งคณิตเลยมึงช่วยสอนหน่อยดิ
อืมได้ได้เดี๋ยวกูสอนให้
โอเคโอเค
เอาสองยกกำลังสองคูณด้วยสามยกกำลังสองมันก็เท่ากับเนี่ย แล้วก็
อืม
เอาตัวเนี้ย มาหารกับ รูทสอง
อืม
ไหนไหนไหนลองทำดูสิ
ก็จะได้เท่านี้
ถูกไหม
ไม่ละมึงอะทำผิดมุกอะทำถูกแล้ว
เอา
เอา
ลองให้มุกทำดูใหม่ดิ
เดี๋ยวนี่ไงก็เอาตัวนี้ออกไง แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นมา
อ๋อ
ก็อย่างเงี้ย
เออมุกกูเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าแม่ให้กูใช้ไปซื้อของอะ
เอาจริงดิให้กูไปเป็นเพื่อนปะ
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวมึงสอนไอ้ก้อนเธอเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูรีบมา
อืมโอเคโอเคบ๊ายบาย
โอเคโชคดีเจอกันเจอกัน
บาย เจอกันเจอกัน
อืมบ๊ายบาย
มุก
ฮะ
คือเราก็คบกันมานานแล้วนะ จะเป็นไรไหมถ้าเราจะขอมีอะไรด้วย
เฮ้ยคือเรายังไม่พร้อมอ่ะ
ทำไมอะมุกเราก็คบกันมานานแล้วนะ
เฮ้ยก่อนความรักมันไม่ได้วัดกันตรงนี้ปะ คือให้เราดูก่อนอะถ้าเธอรักเราจริงอะเธอต้องรอได้ดิ
งั้นเหรองั้นก็ได้ไม่เป็นไร เราจะรอมุกเพราะว่าเรารักมุกนะ
อืมเราก็รักกันเหมือนกันอะ